Riderauto tv สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
Rider Auto ที
Rider Auto TV ครับ
วีครับ
โย่พ่อโตครับ
โย่นอตังครับ
ครับ วันนี้เราจะมารีวิว
แพนโดล่าพาเช่า
นี่เลย Pandora Panel ครับ Pandora Panel มันก็คือ
กล่องแพนโดล่านะครับ
มันคือชิ้นส่วนของกล่อง Pandora ที่เป็นกล่องลึกลับที่บิลส์เอามาจากดาวอังคาร ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่านักบินอวกาศในเรื่องบิลส์นำมาจากดาวอังคาร แล้วกล่อง Pandora Box ก็แตกออกมา กลายเป็นแผ่นชิ้นๆ กี่ชิ้นครับ หกชิ้น
หกชิ้น
กลายเป็น หกแผ่น หกชิ้นแบบนี้เลย
ใช่
ลุงบันก็เลยใช้โอกาสนี้ทำมาเป็นที่เก็บ
ที่เก็บขวดฟูล bottle เลย
ที่เก็บขวด full bottle ของบิวนั่นเองครับ
นี่เต็มเลยเต็มเลย
อ่ะ นี่เลยนี่เลยมาเก็บแล้วก็ออกมาได้หนึ่งแผ่นเก็บได้สิบขวด พอมาประกอบเป็นหนึ่งกล่อง
ใช่ครับกล่อง หนึ่งกล่องก็กลายเป็นหกสิบขวด
ใช่หมายความว่ามันจะเก็บขวด full bottle ได้หกสิบขวด ซึ่งตรงกับในเรื่องบิวเหมือนกัน ในเรื่องบิวเนี่ย
ใช่
พอกล่องแพนโดล่าถูกประกอบครบกล่องมีขวดทั้งหมดหกสิบขวดใส่เข้าไปแล้ว มันจะทำให้เกิด
เกิด
ปลดล็อก
ปลดล็อกพลัง
พลัง ของเจ้า Pandora Box นั่นเอง ใครยังไม่ได้ดูบิวไปดูครับ บิวสนุกสนุกมากๆ
ดูเลย สนุกมากเลย
อีโวเป็นตัวโกงที่แบบสุดติ่ง แบบมีเสน่ห์ น่ารัก
อีโวแบบ
น่ากระทืบ และเก่งมากๆ อีโวแม่สาวอากาศอีโว อ่ะ อ่ะ แล้วพูดถึงงานอันนี้ที่ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ มาเป็นงาน ดี เอ็กซ์
The X
จากญี่ปุ่น ดี เอ็กซ์ Pandora Panel จากญี่ปุ่น มั่นใจผมซื้อมาเอง ลุงบันทำมาสามสีคือเริ่มต้นจากนี่เลย
เขียว
ใช่ Pandora Panel Green อันที่สองก็เป็น Pandora Panel Red
Red แล้วก็
แล้วก็อันที่สาม
Pandora Panel
Panel Blue
Blue
เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งบ้านเราไม่มี
บ้านเราไม่มีเลย
นะฮะก็อย่างที่บอกครับว่าบ้านเรามีแค่
สองอัน
สองแผ่นแค่นี้เอง เพราะว่าแต่ละแผ่นเนี่ย ตอนที่ซื้อเป็นงาน ดี เอ็กซ์ มันแพงมากเลย มันแผ่นละเป็น
พัน พันหนึ่งพันหกสองพันเนี่ย
เป็นแผ่นละพันเลยอ่ะ เพราะว่าแต่ละแผ่นมันจะแถมขวดมาด้วยไง ใช่ไหมถ้าจะซื้ออีกแผ่นหนึ่งก็ต้องเอาขวดทิ้ง เราก็เลยไม่ซื้อกัน ดังนั้นเราก็เลยไปดันด้นหามาเพิ่มเพื่อจะประกอบเป็นแผ่น Pandora Box ให้ได้จาก
จากจีน
ใช่เลยครับ ไปเจอในงานจีนมาเป็น Pandora Panel จะมีสีอะไร ยังไง
ไปดูกันเลย
ประกอบยังไง ไปดูกันเลย ชึบวางก่อน
เมียวแพนโดล่าฟาแนล
ดี เอ็กซ์ วาง อ่ะ
ดึงมา
เอาก่อนสองแผ่น
นี่ครับมีสีแดงกับสีเขียวเหมือนที่เรามี
ใช่
ไป
อ่ะ สีน้ำเงินหนึ่งอัน
สีน้ำเงิน
อ่ะ
blue
ลาด Pandora Panel ก็มีนะ ดำขาวงานพีบันไดลุงจีนก็ทำก๊อปเหมือนกัน
เออก๊อปก๊อปก๊อปทุกอย่างเลย
แล้วก็
อีกอันที่มันแรงมากๆเลยคือไม่เห็นในเรื่องเลย
อิน ใช่ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะในเรื่องไม่มี แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีสีนี้ด้วย ไม่คิดว่าจีนจะทำ
ใช่
นั่นก็คืออันนี้ครับ
สีม่ว
ม่วงนั่นนั่นนั่น
ง
Pandora Panel Purple สีม่วง Limited Edition in China
ต้องคิดว่าสีม่วงอันนี้นะครับ ตู้ดาวนะครับน่าจะเป็นของตัวที่มันปีนอะ
ไอ้ตอนแรกโต้นึกก็เป็นของแมดแมดโลกพวกอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าจริงๆแล้ว ผมคุ้นๆว่าไม่ใช่ แต่ถ้าสมมุติว่าภาคพิเศษมันมีอ่ะ ใครที่เป็นแฟนบิวจริงๆ ดูทุกครบทุกอันจริงอ่ะ บอกไว้นะครับ เท่า
ไม่รู้จริงๆ
เท่าที่เห็นไม่มีนะ โอเค
ที่เห็นในเรื่องนี่คือไม่มีเลยอะค่ะ
ตกลงวันนี้เราจะมีสีมาเพิ่มคือ
แดง
เขียว น้ำเงิน Last Pandora Panel ขาวดำ
ละ ขาวดำ
แล้วก็
Limited Edition ม่วง
ม่วง หกชิ้นนี้งานจีนนะหกชิ้น
เราจะมาเอาประกอบประกอบ
เอามาประกอบรวมกันกลายเป็น
แพนโดล่า
กล่อง Pandora Box แต่ว่าจะประกอบได้เราก็ต้องใช้
บ็อก
Pandora Joist แบบนี้ มันก็คือ
แพนโดล่าจอย
ข้อต่อของ Pandora แบบนี้ ไม่รู้เรียกถูกปะนะ แต่ผมเรียก Pandora Joist สักกันนะ แบบนี้
นี่
อ่ะฮะ อันนี้ก็ซื้อมาจากจีนเหมือนกัน
ขนาด แต่ข้างในก็มีหนึ่งสองสามสี่ หกข้างในมีหกอันมีแปดซอง
ใช่ หนึ่งถุง หนึ่งถุง มีหกชิ้น เราไม่รู้หรอกว่าหนึ่งกล่องเนี่ยหนึ่ง
ไม่ใช่จอยแพนโดล่าบ็อกกี่อัน
มันใช้จอย มันใช้จอยในกี่อัน เราก็เลยซื้อมาเยอะมาก
จื้อมากเยอะมากไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวเราประกอบ เราประกอบพร้อมๆกันไปเลยครับ ว่าจะสำเร็จไหมประกอบได้ไหมนะ โอเค แต่ก่อนจะประกอบ เรามาเทียบให้ดูก่อน จะได้รู้ว่างานจีนกับงานงาน ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันต่างกันยังไง อ่ะ เรามีแค่สองอัน เอาอะไรก่อน เอาแดงก่อน แดงดูง่าย
ได้ดูง่าย
อ่ะ
อ่ะเขียไป
ขึ้นมา แดง จะบอกว่า Pandora Box แดงเนี่ย ดี เอ็กซ์ กับงานจีนเนี่ย ไม่เห็น
ไม่เห็น
สีเนี่ย ออกมาเหมือนกันเลย สีแบบสีเหมือนกันมาก
อ่ะเรามา
อ่ะฮะ แต่ถ้าซูมใกล้ๆเนี่ย สิ่งที่ต่างกันคืองานพลาสติก งานจีน งาน ดี เอ็กซ์ เนี่ย งานพลาสติกจะฉีดคมกว่า งานจีนเนี่ย พลาสติกมันจะฉีดไม่เนียน มันจะเป็นลายไม่เนียน ร่องมันจะไม่เนียนแบบนี้
ครับ
มันจะร่องไม่เนียนนะครับ ก็สมกับที่มันเป็นงานก๊อปอะเนาะ เป็นงานทำเหมือนละกัน เป็นงานทำเหมือน อือฮึ ไอ้พวกกรอนพวกนี้ครับ พี่ออโต้บอกว่ากรอนมันจะแบบ มันจะ มันจะฝืด
แต่นี่
อ่ะ กรอน กรอนงานจีนจะฝืดกว่า แต่ถ้าเป็นกรอนงาน ดี เอ็กซ์ เนี่ย อ่ะ เนี่ย กรอนงาน ดี เอ็กซ์ มันจะ มันจะ มันจะคล่องกว่า แต่แทบไม่ต่างหรอก เอาเป็นว่าต่างกันที่ ถ้าสีแดงนะ ต่างกันที่การฉีดพลาสติก แต่สีเขียวนี่เห็นชัดมาก
เห็นชัดเลย ของงานจีนมันจะสีแบบอ่อนๆแต่งานดีเองมันเข้มแบบเข้มเขียวมากครับ
ใช่ อ่ะ อ่ะฮะ อ่ะ หมุนหมุนหมุน นี่ อันนี้ ดี เอ็กซ์ เนี่ย สีมันจะเป็นสีเข้มกว่า งานจีนเนี่ยมันจะเป็น มันเป็นสีแบบเขียวอ่อนๆแบบนี้นะ
อ่อนๆครับ
เห็นไหมครับเห็นชัดๆเลย ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครจะไปซื้อ ตามร้านทั่วไปที่เขาวางขายตามเพจตามอะไรน่ะ ลองดูนะ ถ้าเจอสีเขียวอ่อนๆแบบเนี้ย ให้คิดเลยว่างานจีนนะครับ
ครับ
นะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นเข้มจะเป็น ดี เอ็กซ์ แบบนี้ ก็เช่นกันการฉีดพลาสติกเนี่ย มันก็ไม่เนียน
เหมือนกัน
มันก็เป็นรอยด่างแบบเป็นหัวฉีดพลาสติกแบบนี้ สู้กับงาน ดี เอ็กซ์ ไม่ได้ ดี เอ็กซ์ เนียนกว่า
แต่
ทีนี้ถามว่ามาใส่ฟูลเท่าได้ไหมลองใส่ดูมา อ่ะใส่ดูใส่ดู
แต่ช่องแรก
อ่ะใส่อ่ะใส่ได้ใส่ได้
แต่ช่องสอง ช่องสามสี่
อ่ะใส่ได้ล็อกได้ไหมล็อกได้ไหมใส่ดิใส่
ห้า ใส่
อ่ะล็อก
ล็อก
อ่ะล็อกได้ไหมใส่ได้ล็อกได้อ่ะ
ล็อกได้สีแดงนะ
อ่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้อ่ะนี่ฝั่งนี้ก็ล็อกได้ปกติ
เอาสีแดงด้วย
นะฮะ
อึ๊บปั๊บ
ก็สรุปว่า
ปึ๊บ
ใส่ได้ล็อกได้ปกติ
ปึ๊บ
ต่างกันที่สีกับคุณภาพงานฉีด อ่ะ
โอเค
โอเคอ่ะได้เวลาประกอบ Pandora Box กันแล้วไปไปไป
ประกอบแพนโด ร่าบอกกันแล้ว
อันนี้เก็บก่อนเก็บก่อนอ่า
เก็บเก็บเก็บ
เอาไปวางข้างๆเอาเข้าวางนี้กัน
โอเค เราตรงนู้นละ ข้างล่างไปต้องจับเวลา
อ่ะทีเราแกะไอ้ Pandora Joy ใช่ไหมเราเรียกมันใช้เรียก
ใช่
Pandora Joy มาแล้ว ห้าซอง
ห้าสอง
ก็ห้าหก
หกหกหกห้าหกหกสามสิบ
สามสิบ สามสิบชิ้นละลองดูว่าพอไหมถ้าไม่พอเดี๋ยวแกะเพิ่ม
เข็ม
อ่ะเจ้า Pandora Box เนี่ยมันจะมีรู
มีดูตรงนี้
ไว้ใส่จอยหนึ่งสองสามสี่ห้า
หก
หกเจ็ด
เจ็ดแปด
แปดแผ่นหนึ่งจะมีแปดรู
แปดรูแล้วเรา
เราก็จะเอาไอ้ตัวจอยเนี่ยใส่เข้าไปประกอบเป็นกล่องมา
แปดรูแปดแปดห้าสิบ
จากเมื่อกี้เราทดลองไปแล้วหนึ่งรอบเราก็รื้อมันน่าจะต้องมาเป็นทรงนี้ก่อนข้างๆนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวฝาค่อยติดทีหลัง
แบบแบบแบบทรงนี้ก่อน ฟ้า
อ่ะทีนี้เราก็
ว่า
นะปั๊บ โอเคเรียบร้อย
เราก็ได้ขอไปแล้วนะคะ
เราก็ได้อ่าฝาทั้งสี่ด้านกับ Pandora Box แล้วต่อไปแล้วก็ทำฝาบนได้ไหม ค่อนข้างแข็งสำหรับเด็ก ไงตอนประกอบระวังกันด้วยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมือ มือพังนะอ่ะแล้วก็
มือติดแล้วเจ็บนะคะ
ปิดด้วยสีดำข้างบนชุบ
สีดำ
อันนี้เราแกะเรามีติดเรียบร้อยทำแทนฟึบ
ได้ ได้มาเป็นแบบหมวกกันน็อกแล้ว
ฟึบ อ่ะใส่หมวกกันน็อกย่าหมวกแพนโดล่า อันนี้มันไอ้นี่นี่ไมค์คราฟนี่ใช่ป่ะ
ย่า แต่
อ่ะทีนี้ก็เหลือสุดท้าย
หัว
ไม่ใช่น้อยที่คิดนะเมื่อกี้เราแกะมากี่ซอง เมื่อกี้เราแกะมาห้าซอง
ห้าสอง
ห้าซองมันห้าหกสามสิบ
อะไร
อันนี้ใช้ไม่ถึงนะ สรุปนะ หนึ่งกล่องใช้ยี่สิบสี่อัน โอเควิธีประกอบก็คือกดให้แน่น
ใช่
แล้วคว่ำยัดเข้าไปเลย
เด็กๆทางบ้านถ้าจะต่อให้ผู้ปกครองมาต่อด้วยนะ
แทน
แพนโดล่าบ็อก
เรียบร้อย นี่แพนโดร่าบอกนะครับ ก็หมายความว่างานจีนน่ะประกอบกันได้โอเคใช้ได้ปกติ ก็ แผ่นหนึ่งเนี่ยเขาขายเขาขายเป็นแผ่นจอยเนี่ยต้องซื้อแยกนะ แผ่นหนึ่งประมาณไม่น่าเกินไม่น่าเกิน สามสี่ร้อยบาทนะครับ จำราคาไม่ได้แล้ว ก็สั่งมาเยอะเหมือนกัน ถ้าใครสนใจก็มาคุยกันที่ เพจ Rider Auto และของเล่น Rider นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งๆกันเอาไปครับ นะ ก็ ของมีจำกัด มาก่อนได้ก่อนเนาะ โอเค แดง เขียว
เขียว
น้ำเงิน ขาว last day last panel แล้วก็ม่วงสุดยอด
ม่วง
rare item ซึ่งไม่รู้มาจากไหนเหมือนกัน โอเค ก็ ถึงตรงนี้ก่อนที่จะจบคลิป อยากจะสารภาพว่า จริงๆแล้วน่าจะเชื่อออโต้ครับ พอเราประกอบแบบนี้แล้ว มันสวย แต่การใช้งานเนี่ย เราจะเอาขวดใส่ยังไง เราจะเปิดเอาขวดใส่ ไม่ได้ไง เปิดยาก ตอนแรกก็นึกว่าเปิดง่ายๆ แต่พอลองใช้จริงลองใส่จริงถอดยาก ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้แล้วเราจะต้องรื้อมันออก และเอาด้าน ที่มันมีร่องขวดออกข้างนอก เพื่อเราจะได้เอาไว้ใช้งานได้ เก็บขวดได้ ตามที่เราตั้งใจ
อันที่อันที่เขาถ่ายรูปมือคือเขาทำผิด
เขาทำไว้เท่ๆไง เราก็ไม่รู้เราก็ไม่เคยใช่ปะล่ะคนเราผิดพลาดกันได้โต้ โอเค ไปไปไปถ้าสมมุติว่า มีกำลังรื้อเสร็จแล้วยังมีแรงไหวก็จะเอาขวดมาใส่ครบหกสิบขวดแล้วก็
โอเคครับ
เอามาถ่ายให้ดูอีกรอบนะ เอาสวยๆให้ดูนะ
ตอนนี้คือแบบเหงื่อออกหมดแล้ว
เออเหนื่อยมาก
อยู่อยู่ในห้องแอร์
อ่ะ อ่ะโอเค ปิดคลิป
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามให้พวกเรา Rider Auto ที
กดไลค์ กดแชร์ Rider Auto ที วีด้วยนะครับ
วี ด้วยนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โย่
Pandora Box รูบิกยักษ์
เย้รูบิกยักษ์หนักด้วย มีขวดมันต้องหนักมากแน่เลย ไป เทพเจ้ามังกรจงออกมา
ไม่ใช่